สะพานแบบนี้
เวลาที่แรกที่เห็นข้อยก็งงว่าเขา เขา เขาเฮ็ดได้จั่งใดหั้นนะ <laughs> ไปเร็วรวดเร็วทันใจหั้นนะ
แบบจั่งใด
เพราะว่าเพราะว่าอยู่
เอานี่ก็ถ้า
อยู่ทางถนนข้างลุ่มน่ะมันก็แบบ มันก็แบบ คันเราสิไปตามแบบ GPS นี่ย้านคือสิบ่ได้นะ ต้องขึ้นทางด่วนนี่ข้อยว่า
มาเมืองไทยอยากเห็นอิหยังมาเมืองไทย
เมืองไทยบ่ ยังบ่ทันรู้คือกันว่าเมืองไทย
เอาตอนอยากตอนมาเมืองไทยในใจอยากไปเห็นอิหยัง
อยากไปเห็นทะเล
อยากไปเห็น
งาม งามก่อนอยู่ใน TV อีก
งามกว่าอยู่ในทีวีอีก
อืม
นี่คือความอลังการของถนนเลยเนี่ยจากมุมนี้เนี่ยจะเป็นถนน ถนนบูรพาวิถีที่เป็นถนนไปไปเบิ่งทะเลเด้ที่น้องอยากไปเด้อยากไปทะเลต้องไปทางนี้เด้
อ๋อ
ไปทางนี้ทางด้านหน้าทางด่วนจะเป็นทางด่วนไปชลบุรีเพื่อจะไปเบิ่งทะเล เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเส้นทางที่ไปทางทะเล
หลายอยู่แต่ว่าก็
สงสงสัยหยังอาจจะสงสัยหยัง
สงสัยว่าแม่นเขาเอาคนจักคนเฮ็ดนะ คนจักร้อย คนจักพัน เฮ็ด เฮ็ดถนน
เอา
เฮ็ดถนนแนวนั้นจั่งสิเฮ็ดได้นะ
มันก็เฮ็ด เอาเพิ่นเฮ็ดเป็นช่วงๆเด้เพิ่นบ่ได้เดี๋ยวเบิ่งนี่สงสัยว่ามันอิหยัง
เอา ทางด่วนเหรอ
เนี่ยสงสัยอยู่บ่ว่าแม่นอิหยัง
โอ้ เขาเฮ็ดคักอีหลี โอ้ ยอมเขาเฮ็ดเบิดจักล้านแล้วเนาะ
อันนี้แค่เฉพาะจุดนี้เด้ยังมีหลายจุดเด้
อยู่บ่อนจุดข้อยเห็น ข้อยเห็นเขาเฮ็ดคราวเดียวนี่สิเป็นสองสามขั้นได้
อันนี้ก็เป็นสะพานสะพานภูมิพล
เฮ็ดจั่งใด โอ้
อันนี้คือสะพานภูมิพล
อืม
ฝั่งด้านซ้ายนี่จะไปปู่เจ้าสมิงพรายฝั่งด้านขวาจะไปพระรามสามนะ
อ๋อ ฝั่งนั้นเขาไปพระรามสาม
จะมีสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองเชื่อมต่อจากสมุทรปราการไปกรุงเทพไปพระรามสาม
เออ โอ้ เขาก็เก่งอีหลีเนาะ เขาเฮ็ดนะ
คนไทยเก่งเก่งในเรื่องการก่อสร้าง
อืม แบบ
แบบจั่งใด
แบบนักวิชาการเขานะ เขาเอามาแต่ไสวะ มา มาเฮ็ดจั่งซี้นะ ข้อยบ่เข้า
ก็มีแต่คนไทยอะนะ
มีคนไทยบ่
มีแต่คนไทยเฮ็ด คนไทยเป็นคนเฮ็ดเรื่อง เรื่อง
ข้อยคิดว่า
เก่งในการออกแบบ
ข้อยคิดว่าเขาเอาต่างประเทศมาออกแบบบ่แม่นนะ
ไทยมีแต่คนไทยวิศวกรคนไทย นี่มุมนี้เบิ่งมุมนี้สงสัยว่าสีแดงๆนี่
สงสัย
นี่ๆสีแดงๆนี่มุมนี้
สงสัยอยู่เป็นหยังเขาต้องเฮ็ดจั่งซี้
สีแดงๆนี่บ่
อืม
ฝาก FC คนไทยมาตอบแล้วก็แล้วกันนะ มุมนั้นเทิงเห็นบ่สะพาน
แบบ โอ้ กว่าเขาสิเฮ็ดมาได้จั่งซี้นี่มันต้องหลายปีหลายสิบปีเลยแบบกว่าสิคิดได้นะข้อยว่า สำหรับข้อยเดะ กว่าเขาสิวางแผนแบบ เออ ต้อง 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 ต้องให้สะพานแบบ มันลงไปโผล่จุดใดจุดใดจุดใดจุดหนึ่งนะ
อันนี้ถามความรู้สึกในใจก่อนเวลาเวลาที่แรกที่เห็นเนี่ยคิดจั่งใดวินาทีแรกที่เห็นสะพานแบบนี้
เวลา เวลาที่แรกที่เห็นข้อยก็งงว่าเขา เขา เขาเฮ็ดได้จั่งใดหั้นนะ
มาอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
ข้อยก็ มาอยู่เมืองไทยได้ประมาณส่ำสี่เดือนแหละ
สี่เดือนมื้อนี้สิพาบ่าวน็อตไปรับวีซ่านะท่านผู้ชมนะพาบ่าวน็อตไปรับวีซ่าแต่เส้นทางผ่านบ่าวน็อตเห็นสะพานที่บอกได้เลยว่าอัศจรรย์ใจ
บ่คิดว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดนะแบบ
จากฝั่งนั้นก็มีสะพานอีกเด้อันจะเป็นสะพานวงแหวน วงแหวนอุตสาหกรรมเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ไปยังบางแคพระรามสอง
ข้อย ตอนแรกข้อยคิดว่าสิ สิไปง่ายง่ายแหล้วทาง ข้อยบ่คิดว่ามันต้องไปทางด่วนจั่งซี้ เออ จั่งซี้แบบ จั่งซี้แบบไปเร็วรวดเร็วทันใจหั้นนะ
แบบจั่งใด
เพราะว่าเพราะว่าอยู่
เอานี่ก็ถ้า
อยู่ทางถนนข้างลุ่มน่ะมันก็แบบ มันก็แบบ คันเราสิไปตามแบบ GPS นี่ย้านคือสิบ่ได้นะ ต้องขึ้นทางด่วนนี่ข้อยว่า
มาเมืองไทยอยากเห็นอิหยังมาเมืองไทย
เมืองไทยบ่ ยังบ่ทันรู้คือกันว่าเมืองไทย
เอาตอนอยากตอนมาเมืองไทยในใจอยากไปเห็นอิหยัง
อยากไปเห็นทะเล
อยากไปเห็นทะเลเอาไปหยังคืออยากเห็นทะเล
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ๋อบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่น
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้อยากไปเห็นทะเลแล้ว
ก็อยาก ก็อยากไปลองเล่นสัมผัสเบิ่งว่าบรรยากาศมันเป็นแนวใดหั้นนะแบบเราก็บ่เคย
เอาแล้วแล้วคือบ่ไปล่ะ
ตั้งแต่บ่ เกิดมาก็บ่เคย บ่เคยไปจักเทื่อ บ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อ
เอาเดี๋ยวสิสิกลับไปเนาะมื้อนี้บ่าวน็อตมากับน้องสาวนะน้องสาวนี่อยากไปทะเลบ่
อยากไปอยู่
อยากไปทะเลเป็นหยังคืออยากไปทะเลน้องสาว
เพราะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อโอ้โหมื้อนี้สิพาน้องสาวน้องสาวชื่อหยังก่อนนะ
สนุก
น้องนก อันนี้บ่าวน็อตเนาะและหลังจากรับวีซ่าแล้วสิพาสองอ้ายน้องไปทะเลเด้อมื้อนี้มาเบิ่งทางด่วนของเมืองไทยก่อนนะฮะเบิ่งความอลังการของถนนเมืองไทยคลิปวิดีโอนี้จะไปอัปเดตออกทาง YouTube อ่า ยินยอมบ่
ยินยอมครับ
อ่าบ่แม่นออกไปแล้วมันฟ้องลิขสิทธิ์นำหลังบ่ได้เด้
บ่ บ่ฟ้องดอก
มื้อนี้สิพาบ่าวนอนกับน้องนกไปเบิ่งทางด่วนของเมืองไทยนะ
แต่ว่าสุดยอดอีหลี ยอมรับว่าสุดยอดอีหลี
อ่า ไอ้ฝากไม้ส่งนกคือไว้เด้อให้บ่าวนอนถามความรู้สึกตอนได้เห็นทางด่วนสั่งโอ้บ่ลงดีกว่าไฟฟ้าพี่กัน จ จากเอ่อจากสะพานจากสะพานที่เป็นสะพานสูงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้จะมาเชื่อมต่อกับทางด่วนอีกทางเดินหนึ่งเด้บ่าวน็อตได้เห็นถนนครั้งแรกเป็นจั่งใดที่ว่าได้ไปนำหมู่เทื่อแรกนะ
สุด
สงสัยอยู่บ่
สงสัยอยู่แต่ว่าก็
สงสงสัยอาจจะสงสัยหยัง
สงสัยว่าแม่นเขาเอาคนจักคนเฮ็ดนะ คนจักร้อย คนจักพัน เฮ็ดถนนเฮ็ดถนนแนวนั้นจั่งสิเฮ็ดได้นะ
เอ้า มันก็เฮ็ด เอาเพิ่นเฮ็ดเป็นช่วงๆเด้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
เอา เอานักวิชาการจักคนมาคิดมาเฮ็ดแบบ มาเฮ็ดแนวนั้น
อ๋อนี่คือสิ่งสิ่งที่คนลาวงึดเนาะงึดว่าถนนเมืองไทยเพิ่นเอาคนจักคนมาเฮ็ด เอานักวิชาการมาออกแบบ
แม่น
จั่งใดนักวิชาการนี่คือคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศ สิ่งที่สงสัยอะเนาะ
แม่นสงสัยเดะอยากรู้ว่านักวิชาการเขานี่คือสิแม่นหลายหลายพันคนแหละที่แบบออกแบบนำกันจั่งมาเฮ็ดได้ขนาดนี้
แล้วบ่าวนอตได้เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอีกจักปีสองปีอาจจะได้เห็นหลายอย่าง นี่มุมนี้จะเป็นห้างเมกาบางนา ฝั่งหน้าจะเป็นแยกวัสดุที่เพิ่นบอกว่าถนนเส้นข้าวปุ้นเด้
ถนนเส้นข้าวปุ้นเหรอ
แม่น
เป็นหยังเขาคือเอิ้น
นี่มุมนี้มุมนี้ฮะ
เป็นหยังเขาคือเอิ้นถนนเส้นข้าวปุ้น
ญ้อนว่ามุมสูงๆเด้เวลาเพิ่นถ่ายรูปแบบถนนจะวกไปวนมา
หลายเส้นแม่นบ่
หลายเส้นหลายสายก็เลยเฮ็ดให้เกิดคำถาม และก็เกิดอ่าข้อข้อสงสัย จากมุมนี้อ้าวถามน้องนกเด้
อืม
เป็นจั่งใดบ้าง
น้องนกเป็นจั่งใด
เห็นตอนทำอิฐก็ตื่นตงตื่นใจ
ตื่นใจเลยโอ้ยตื่นใจญ้อนหยังน้อง
แม่น เพราะว่าบ่เคยเห็นเดะ
บ่เคยเห็นแล้วน้องน้องน้องนกเคยเห็นจากไสในเมืองไทยเนี่ยปกติแล้ว
เจ้าเคยเห็นจากไส
น้องนกอาจจะคิดบ่ออกเนาะอาจจะเห็นจากสื่อโซเชียลเห็นสื่อโทรทัศน์จากทีวีจั่งซี้เนาะ
แม่น ใช่ แม่น
ประมาณจั่งซี้แต่มื้อนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วมื้อนี้
แม่น งาม งามก่อนอยู่ใน TV อีก
งามกว่าอยู่ในทีวีอีก
อืม
นี่คือความอลังการของถนนเลยนี่จากมุมนี้เนี่ยจะเป็นถนน ถนนบูรพาวิถีที่เป็นถนนไปไปเบิ่งทะเลเด้ที่น้องอยากไปเด้อยากไปทะเลต้องไปทางนี้เด้
อ๋อ
ไปทางนี้ทางด้านหน้าทางด่วนจะเป็นทางด่วนไปชลบุรีเพื่อจะไปเบิ่งทะเล เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเส้นทางที่ไปทางทะเล
โอ้ สุดยอดเลย
เนี่ยเป็นอะไร
คักอีหลี
มองเห็นจินตนาการเบิ่งดูบ่าวนอน
ข้อยจินตนาการบ่ออกเลยว่าเส้นทางนี้มันสิไปลงไส คันว่าเราขึ้นไปทางด่วน
ตอนแรกที่ถามน้องนกว่าน้องนกเคยเห็นจากไสน้องนกเคยบ่คิดบ่ออกคิดบ่ออกว่าเบิ่งจากไสนี่คือความที่ตื่นเต้น
ส่วนข้อย ข้อยก็เคยเห็นอยู่ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
นะเคยในโทรทัศน์เคยเห็นในสื่อโซเชียล
อืมเคยเห็น เคยเห็นแต่ในแบบในหนังที่เขาถ่ายโฆษณาบางบ่อน
แต่บ่ได้มาเห็นตัวจริง
อืม บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แต่มื้อนี้ก็ได้มาเห็นเด้นี่คือทางด่วนนะฮะทางด่วนบูรพาวิถีเบาเบานอนมองลงไปความอลังการ
ป๊า
มองเห็นถนน
กล้องบ่โฟกัส
ต้องทายต้องทายความตื่นเต้นของคนเห็นนำแน่
ปิดกล้องแกไป
หันไปกันเลย
สลับอะไรบ่
ตอนนี้อยู่ด้านบนเลยถนนลอยฟ้าเด้ อันนี้คือถนนลอยฟ้าเด้
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดแบบเรียบแบบคือสิแบบคล้ายๆแบบคืออยู่พื้นดินเลยเนาะเขาเฮ็ดแบบ <laughs> เออ
แม่นบ่ แล้วน้องนกคู่โตอยู่บ่ว่า ตอนนี้อยู่เทิงลอยฟ้าแล้ว
บ่รู้สึกหยังเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบอยู่
มันเพียงอันนี้เนาะ
มันเพียงแรงอีหลี
แบบเออ แบบมันเพียงแบบคืออยู่พื้นดินนี่นะ
เออ
ถูกไหม
ตอนนี้มีอาจจะมีคนอิจฉาเด้10คน20คนอาจจะอิจฉาบ่น้อยกับน้องนกเด้
อืม
แต่มาเห็นทางด่วนของเมืองไทย
แม่น
อันนี้คือทางด่วนที่จะไปทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ประเทศไทยมีภาคใต้เด้ภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็จะมีอีสานใต้
ภาค ภาคที่เราไปนี่มันภาคใดบ่
อันนี้คือมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกหมายความว่า
อ๋อภาคตะวันออก
อ่าทิศตะวันออกของประเทศไทยคือจะเป็นทะเลจะมีชลบุรีนะที่ไปจันทบุรีนะที่มีทะเลนะจังหวัดที่ไป
อืม
และถนนเส้นนี้ไปเชื่อมต่อกับทางอ่าสนามบินสุวรรณภูมิ เคยได้ยินบ่สนามบินสุวรรณภูมิ
เคยได้ยินอยู่แต่บ่เคยไปจักเทื่อ
เคยไปน้องนกได้ได้ยินบ่
ได้เคยยินอยู่แต่บ่เคยได้ไปคือว่าเนาะ
เคยเห็นอยู่ไสล่ะ
เคยได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นภาพตัวจริงเลย
เคยได้ยินแต่เขาเว้าในข่าว
อ๋อ เขาว่าจั่งใดเขาว่าสนามบินใหญ่โต
สนามบินส สนามบินสุวรรณภูมิอะไร
ระดับโลก
แต่ว่าเออ แต่ว่าบ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อ
เคยแต่ได้ยินเขาโฆษณาเว้าในข่าว
เดี๋ยวสิมีโอกาสพาไปนะ ความรู้สึกและความตื่นเต้นอาจจะบ่สังเกตเห็นได้จากจากเสียงของน้องนกและก็บ่าวนอดเพราะว่า
แม่น
ตื่นเต้นแบบอายๆเนาะตื่นเต้นแบบเขินอาย
บ่เคยออกบ่ค่อยได้ออกกล้องปานใดเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกกล้องเด้แค่ถ่ายภาพด้านหน้าแล้วบันทึกเสียง
แม่น
แต่ก็ยังตื่นเต้นนะ
แม่นๆ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นถึงความตื่นเต้นอีกโอกาสหน้าจะถ่ายอ่าหน้านะหน้าท่าหน้าของของของบ่าวนอดแล้วก็น้องนกนะให้ได้เห็นถึงความตื่นเต้นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์ แต่สำหรับมื้อนี้นะฮะได้พาน้องเพิ่นมาเห็นถึงอ่าโครงสร้างพื้นฐานในเพิ่นว่าในการก่อสร้างในการพัฒนา
แต่ว่าคักอีหลี
รู้อยู่ว่าว่าประเทศไทยพัฒนาแล้ว
โอ้ เขาพัฒนาหลายปีแล้วบ่
ประเทศไทยยังบ่ทันพัฒนาเด้
ยังบ่
ประเทศไทยกำลังพัฒนา
ขนาดบ่ทันพัฒนายังส่ำนี้เนาะ
น้องนกพัฒนาบ่นี่
แม่น ก็จะพัฒนาไป
พัด
พัฒนาจั่งใดประเทศไทยเพิ่นกำลังพัฒนาเด้
เรื่อยๆเนาะ
บ่คันเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็พัด
ประเทศอื่นเพิ่นพัฒนาแล้ว เพิ่นพัฒนาได้ส่ำนั้นเพิ่นก็เลยหยุดส่ำนั้น
เออแม่
แต่ประเทศไทยกำลังพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้ง
โดย
มีคนมาบอกเพิ่นบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ประเทศข้างบ้านเพิ่นพัฒนาแล้วเด้เพิ่นพัฒนาได้ส่ำนั้น
แม่นแม่น
ก็เลยหยุดพอส่ำนั้น
แม่น
แต่นี่กำลังพัฒนาเบิ่งถนนหนทางสองชั้นสามชั้น
พัฒนาได้ส่ำนั้น
ด้านหน้านี่เห็นบ่ป้ายบอกทาง ไปชลบุรี
อืมชลบุรีพัทยา
อีกหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นทางที่เชื่อมต่อเป็นจุดตัดหรือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังสนามบินสุวรรณภูมิสิพาว่าน้องไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิมื้อนี้นี่นี่คือนี่คือถนนเมืองไทยเด้เห็นสะพานเป็นจังไดสะพานทางแรก
สะพานครั้งแรกตกใจเลย
ตกใจจังไดเอาเป็นตาย้านคือผีจังซี่ล่ะบ่
ตกใจว่าโอ้บ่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 เคยขึ้นไปเนาะก็บ่อยากกล้าขึ้นไปปานใด
อ๋อ แต่ได้มองเห็นอยู่ว่าตอนที่มาอยู่ครั้งแรก
มองเห็นอยู่แต่มาได้สัมผัสเบิ่งว่าโอ้สะพานเขานี่ก็แข็งแรงอีหลีแบบ สามารถรับน้ำหนักรถได้จักว่าจักตันก็บ่รู้รถผ่านขึ้นซุมื้อซุมื้อ
อ๋อ น้องนกเด้น้องนกเป็นยังไงเห็นสะพานครั้งแรก
ย้านนำบ่เพิ่น
รู้สึกย้าน
เพิ่น
ย่าน
เออ
แม่น เพราะว่าบ่เคย
ตกกัน
มันมันสูงเลยเขาขี่ไวอีกตอนนั้น
อ๋อ
ตอนขึ้นไปใหม่ใหม่อะ
แต่มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ เคยคิดเคยฝันอยู่ว่าสิได้มาเบิ่ง
บ่เคยคิดเลย
บ่เคยคิด
แล้วมื้อนี้จะได้เห็นเนี่ยแต่ว่าบ่ได้เข้าไปด้านใน จะพาไปเบิ่งด้านนอก อันนี้จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้มีด่านเก็บเงินพร้อมเด้อ๋อนอกที่ว่าอีกชั้นที่หนึ่งนะ
อืมเห็นแล้ว
เขาอยู่ชั้นที่สองเลยอันชั้นที่สามเด้นี่มีด่านเก็บเงินพร้อม นี่ สงสัยบ่ข้างหน้าเป็นเป็นทางด่วนบูรพาวิถี ส่วนนี้จะเป็นทางที่ไปเชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นได้มันนี่หูตัวว่าสิจะไปสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไง
ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งบ่เคยไปจักเทื่อ
หน่อยเดียว
<laughs>
ตั้งแต่บ่หลายเนาะ
บ่เคยไปจักเทื่อ
น้องนกได้ดีใจแล้วบ่น้องนก
ดีใจที่จะได้ไป
ดีใจบ่เอาไว้เราสู่หมู่ฟังเด้อ
โดย
สิพาไปเบิ่งมื้อนี้
ข้อยเห็นมาจักปีแล้วเนาะทางนี้เนาะจั่งว่า
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจักปีแล้วอันนี้เฮ็ดก่อนหมู่เลยแต่ฟังนี่
อืม หั้นแหละ
อันล่างก็เป็นถนนเด้บ่าวนอนมุมนี้เห็นบ่มุมนี้
แม่น เห็นอยู่
นี่มุมนี้ความอลังการ เห็นบ่เห็นบ่นี่
จักว่าจัก
อันนี้
ยาวจักกิโล
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ได้เห็นเด้อนี่คือความใฝ่ฝันของคนลาวอยากมาเมืองไทยคืออยากมาเห็นความเจริญวันนี้ได้เห็นแล้ว เชื่อบอกว่าประเทศไทยเจริญ
แม่น
นี่มุมนี้
ขนาดเขากำลังพัฒนาเดะนี่
พัฒนาแล้วสิส่ำใดแม่นบ่
หั้นแหละ คันพัฒนา พัฒนาแล้วแฮ่งสิไปทางสะดวกกว่านี้
แต่ว่าทางหน้านี่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิเห็นบ่เนี่ยยนต์นะ
เห็นเห็น
เห็นยนต์บ่น้องนกเคยเห็นยนต์อยู่บ่
เคย
เห็นอยู่ไสนก
อยู่ปากเซ
เห็นอยู่ปากเซ
แม่น
อ๋อสนามบินปากเซแต่นี่สนามบินสุวรรณภูมิเด้สนามบินระดับโลกเลยแหละน้อง
เพราะว่า
นี่เห็นบ่เครื่องบินเนี่ยอ่ะถนนจักเลนบ่นอดนับเบิ่งจักเลนล่ะ
ถนนบ่ นับบ่ถูกว่ะ
เอ้ากันหนึ่งสองสามนับบ่ถึงสิบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
แม่นจักเลนวะ อ๋อ ขนม ถนนเลน เลนนี้แม่นบ่
นี่นี่มีจักช่องจราจรนี่จักเลนนี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ถนนมีห้าเลนพู้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่สี่แล้วก็มีอ่าไล่ทางฟังนะ
อืม หลายทางกว่านั้นสี่เลน กว้างอีหลีถนน ถนนสะพานลอยเส้นเดียว โคตรกว้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวบาโบสิพาอ่าสาวนกกับบาวนอตไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิจะได้เห็นความตื่นเต้นว่าเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะฝากกันเพียงเท่านี้กันแล้วก่อน เดี๋ยวพอกันอีกคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะบาวนอตสบายดี
ครับ สวัสดีครับทุกคน.